คนว่ากูดีก็มี คนว่ากูไม่ดีก็มี แต่ว่า อย่าไปหลง
อืม
เขาว่าดีก็ช่างเขา
ครับ
เขาว่าชั่วก็ช่างเขา
ครับ
ดีหรือชั่วมันอยู่ที่ตัวของตัวเอง
ครับ
เขาว่าดีก็ช่างเขา คนมายกย่องสรรเสริญเยินยอ ก็มี
ครับ
ครับ
แต่ว่าเราอย่าไปดีใจ
ครับ
เขาว่าชั่วก็อย่าเสียใจ
ครับ
ครับ
นี่ช่องเดิน
ครับ
มันไปอย่างนี้
ครับหลวงพ่อครับต้นเหตุที่มาของใช้กระบองเคาะหัวเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไงเพราะว่าคงเป็นพระองค์แรกที่ ใช้ให้ศีลให้พรโดยลักษณะอย่างนี้คนอื่นเขาพรมน้ำมนต์กันพระรูปอื่นเขาพรมน้ำมนต์พ่นน้ำหมากกัน
พรหมไม่ไหวดอก
ไม่ไหวนะฮะ
เพราะวัดมันแคบพรหมไปพรหมมาเดี๋ยวเปียก แชะแชะหาบนนังอยาก
ก็เลย ก็เลยคิดขึ้นมา
อือ
ครับ
อือ
แล้วตอนที่ตีหัวในหลวงพ่อสวดหลวงพ่อ
กูว่าสัจจะสัจจังอธิฐามิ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 ตีร้อยหัวก็ว่าร้อยหัว
ภาวนาอย่าง ฮะ
ครับ
อืม
สัจจะสัจจังพวกมึงก็รู้อยู่แล้วกูไม่ต้องอธิบาย
ครับ
แต่เห็นบางคนหลวงพ่อเคาะแรงมากกำลังมันมัน
ก็เขาตั้งใจล่ะเขาบอกเรา
เขาบอกให้ตีเขาบอก
อ๋อ
เขาบอกคนไหนบอกกูตีแรงๆหรือพ่อกูก็ตีตามใจคนชอบคนไหน
ให้ตีแรง
ไม่ชอบกูก็ตีพอเขารู้แปะแปะนี่ค่อยๆเอาแรงๆแล้วพ่อก็เปิงเนี่ยนี่
ครับ
ตีตามใจคนชอบ
หลวงพ่อคิดว่าปัญหาของสังคมไทยตอนนี้ที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไรครับ
โอ้ มันก็พอปันกันเลย ทางโลกกับทางธรรมก็อีกพอปันกันนั่น
ห่วงอะไรถ้าหลวงพ่อจะคิดว่าจะห่วงอะไรที่สุด
กูก็เป็นห่วงประเทศชาติบ้านเมืองนะมึงเอ้ยวุ่นวายแต่แต่ มันวุ่นวายหลายอย่างหลายแนวกระทบกัน แต่ก่อนแต่เก่ากูเป็นเด็กเป็นเล็ก กูไม่เคยนึกเคยคิดเลยเรื่องโมนี่แก่ตัวลงแล้วมันนึกไปเองดอก
ครับ
เป็นห่วงบ้านเมืองเหมือนกันกูนะ ยังไงล่ะกูยังทุ่มเทในเรื่องด้านการก่อสร้างอยู่เดี๋ยวนี้ จะไปคอยเอาแต่งบของแผ่นดินออกมาพัฒนาน่ะ มันไม่ใช่มีแห่งเดียว
ครับ
เขาก็ทำทั่วแผ่นดิน
ครับ
เองจะไปคอยเอาแต่งบประมาณของแผ่นดินมานะมันจะได้เรื่องได้ราวอะไร งบของแผ่นดิน เอามามันก็ตก เป็นปนไอ้กระหินกระอิฐกระทรายไปหมดแล้วเอามาจริงๆก็ไม่ได้เท่าไหร่ นี่มันเป็นอย่างนี้
ครับ
ชาวร้อยทั้งร้อยมาทำร้อยทั้งร้อยบ้านเมืองของเราไม่กระจอกอย่างนี้หรอก กูพูดอย่างนี้มึงก็เข้าสมองมึงเลย
ครับ ชีวิตที่เหลือนี่หลวงพ่อ จะทำอะไรอีกจากนี้ไป
ถ้ากูไม่ตายกูก็ ทำเรื่อยไป ใครต้องการโรงเรียนเอาไปสร้างโรงเรียนใครต้องการสระน้ำก็ไปทำให้มันซะ
อืม
ทำที่เราจะทำได้นั่นแหละ ไม่ต้องไปเที่ยวกู้เที่ยวยืมใครมาทำแหละ
ครับ
เงินที่เขามาฝากเขาไว้เขาไปทำให้เขาซะ คนที่เขามาฝากไว้สมมติว่าอย่างมึงเอามาฝากไป อย่างนี้กูก็เก็บระโรมไว้หรือยังใครก็กูเก็บระโรมมาไว้ระโรมมาไว้เวลานั้นกูก็เอาเอาเข้าบัญชีไว้เข้าบัญชีไว้
ครับ
ที่มันพอจะทำได้กูก็เอาเลย
อืม
เอาเลยเอาเลยใส่เลยเลยใส่เลยใส่เลยใส่เลยทำไปเลย ทีนี้คนเขามาบริจาคเขาเห็นกระหูกระตากันยังมึงมาเห็นแล้วมึงก็ไปตีแผ่กระจายมาทำจริง
ครับ
ไอ้นี่มาเห็นแล้วตีแผ่กระจายอีกใครไม่เห็นก็ตีแผ่กระจายอีกว่ากูทำจริงเอาจริง
ครับ
ครับหลวงพ่อติดตามข่าวสารการเมืองพอสมควรไหมครับเห็นรู้จักคุณสุทธิชัยดีเมื่อกี้ก็ไปหน้า
เป็นไรแล้ว กูเห็นมันแต่มันมันถามกันอยู่
ครับ
ไอ้หัวล้านนี่นะ
ครับ ดูทีวีรายการพวกการบ้านการเมืองครับ
เป็นไรล่ะกูดูกูดูกูดู กูชอบดูเหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
มันแก่ตัวดอกมันยังนึกได้แต่หนุ่มๆเนี่ยกูก็ไม่นึกได้อะไรดอก
ครับ
แก่ตัวแล้วนึกได้ นึกเป็นห่วง
ครับ
ลูกๆหลานๆน่ะ
อืม มีใครมาแทนหลวงพ่อคูณได้ไหม
แทนน่ะ แทนนี่มันหายากไอ้นายเออ มันเป็นแต่ หลวงพ่อเงียบ หลวงพ่อจ้อย
หลวงพ่อเงียบหลวงพ่อใจ
หลวงพ่อเงียบหลวงพ่อจ้อย หลวงพ่อกอบหลวงพ่อโกย
ครับ
ถ้าผมกลับไปมีคนถามว่าไปนมัสการหลวงพ่อคูณมาเขาถามว่าหลวงพ่อคูณเป็นคนอย่างไรหลวงพ่อใจผมตอบว่าไงครับ
แต่ก็เป็นคนก็เป็นพระธรรมดาอย่างพระบ้านเองนี่แหละว่างั้นเนี่ย แต่ก็ไม่มีวิเศษวิโสอะไรดอกก็คือพระทั่วๆไป ไม่ได้เป็นผู้ประเสริฐเลิศเลออะไร
แต่ก็ต้องถามต่อว่าถ้าไม่ประเสริฐเลิศเลอทำไมจึงคนไปหาเป็นหมื่นเป็นแสนมากมายอย่างนี้ ผมจะตอบว่ายังไงดี
ก็ตอบว่า ผล งานของท่านมี ท่านสร้าง ใครเอาเงินไปถวายท่านก็ไม่เก็บกักกัน มีแต่เรื่องก่อเรื่องสร้างอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา ทำอยู่เดี๋ยวนี้ โรงเรียนที่กูว่านี่ หนึ่งร้อยเก้าสิบล้านนี่ ได้แต่โรงเรียนนะ อุปกรณ์ไม่มี แล้วพระราชจะเอาเงินมาจากไหนก็เอาเงินมาจากพวกมึงนี่แล้วที่นั่งอยู่นี่แหละช่วยคนละสิบบาทยี่สิบบาทกูก็ไป ซื้ออุปกรณ์การเรียนการสอนมาอีก
ครับ แต่ถ้าก็ถามว่าหลวงพ่อคูณเคาะหัวมาแล้วเป็นยังไงจะตอบว่าไง
เออ บางคนก็ ว่าดีบางคนก็ว่าไม่ดี ก็ต้องบอกตรงอย่างนี้หนึ่งหรือว่าคุณได้เคาะนั่นก็คือกันได้โรงพยาบาลทั่วไป ที่คนป่วยเขาไปรักษาเนี่ย
ครับ
คนตายก็มีคนไม่ตายก็มี
ครับ
ถ้าเคาะไม่รู้จักตาย
ครับ
ใครก็มาเคาะหมดเท่านั้นเอง
ครับทุกเย็นนี่จะมีธนาคารมารับเงินไปเก็บไว้หมด ในนี้จะไม่เก็บเงินเอาไว้เลยแต่วัด
ไม่มีหรอก
ทุกเย็นจะมีธนาคารไปเก็บ
อืม
หลวงพ่อมีวิธีควบคุมบัญชี
อืม
ที่มั่นใจว่าไม่มีการรั่วไหล
การรั่วไหลก็ รั่วไป คือการได้ เองไป กั้นตรงกั้นระบังดักปลาเนี่ย
อืม
จะให้ได้ทุกตัวใครก็เคยเลย ตัวไหนได้ก็เอาตัวไหน รอดไปได้ข้ามไปได้ก็ช่างมัน
ครับ
ตัวไหนได้ยังก็เอา
อืม
ตัวไหนอยู่ก็เอาตัวไหนไม่ได้ก็เลี้ยไป ทำใจอย่างนี้เองจะได้อย่าไปเป็นห่วงเป็นใยอยู่เดี๋ยวจะป่วย
ครับอืม
เป็นห่วงเงินเออเงินกูจะรั่วจะไหลเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ไปเที่ยวยึดเที่ยวถือ กินไม่ได้นอนไม่หลับก็ป่วยแต่เนี่ยคน
ครับ
มันก็ตายอย่างนี้
อืม
ได้ก็เอาไม่ได้ก็เรียกไปเอาเอาถ้ามึงจะเอาเอาไปงานก็ช่างมันเรื่องของมึงเหลือกูก็เอาไม่เหลือกูก็ไม่เอาดักเอาช่างมัน
ครับ
นึกแต่อย่างนี้อย่างสบายใจดี
อืม
มึงเข้าใจไหมนี่
ครับใช่ครับ
ครับ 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 เวลาหลวงพ่ออยู่คนเดียว
ฮะ
อยู่กับตัวเองหลังจากที่ทำอะไรทั้งหมดกับคนเป็นหมื่นเป็นแสนต่อวันแล้วเนี่ย บอกกับตัวเองว่ายังไง เวลามีโอกาสคิดตัวเองคนเดียวนะครับ
ก็นึก ว่า เออ เขาก็หาที่พึ่งไม่ได้เนาะเขาจะมาหาเรา ไม่มีบ่อนที่ยึดเหนี่ยว วาระจิตใจ ได้มาหากูยังมึงมาหากูก็ได้ยินได้ฟัง เออ คือยังหายกลุ้มใจไปไปอีกแหละมึงก็
ครับ ครับ ตัวกูของกูของหลวงพ่อคูณนี่มี มากน้อยแค่ไหนครับ
ไอ้ตัวกูของกูนี่มันไม่มีได้นาย ไม่มีเดี๋ยวกูจะบอก
ยังเหลือบ้างไหมครับยังมีความเป็นตัวกูของกูของหลวงพ่อคูณอยู่ไหมครับ
ถ้าพิจารณาลึกถึงจริงๆไม่มี ถ้าของเราจริงๆนะ เราต้อง ห้ามได้บอกได้
อืม
นี่ห้ามไม่ได้บอกไม่ได้ อย่าปวดเลยมันก็ปวด
ครับ
อย่าเจ็บเลยมันก็เจ็บ ตาอย่าฝ้าฟางเลยมันก็ฝ้าฟางยังมึงก็ฝ้าฟางมึงยังหาแว่นมานี่
ครับ ยังมีเหลือไหมครับไอ้ที่ตัวเองบอกตัวเองว่ายังห้ามไม่อยู่นี่ยังมีตัวเองยังบอกกับตัวเองไหม
เอ้ย มี มี ตัวโทสะ ถ้า ตัด ตัวโลภะโทสะ สามตัวนี้ออกได้แล้วก็ เป็นพระอรหันต์เท่านั้นเอง นี่ยังเป็นไม่ได้
ครับ
ครับ
กูก็ยังอยากได้อยู่เงินกูจะไปพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองไปขุดบ่อขุดบึง
ครับ
ทำสาธารณประโยชน์ส่วนรวมอีกแก่คนทั้งหลาย
ครับ
หลวงพ่อคูณเวลาโกรธคนจะรู้ได้ยังไงเพราะว่าพระรูปอื่นเวลาโกรธอาจจะพูดกูนี่แปลว่ารู้ว่าโกรธแล้วแต่ว่าหลวงพ่อคูณพูดกูประจำนี่ลูกศิษย์ลูกหาจะรู้ได้ไงว่าท่านโกรธครับ
เขาก็ดูไม่ออกหรอกเพราะกูไม่แสดงให้เขารู้ ไปแสดงให้เขารู้ปุนปังไม่ได้นะเสียมารยาท
อืม เวลาโกรธที่สุดหลวงพ่อทำไง
ก็ทำไงแล้วก็เออสงสาร แผ่เมตตาไปเถอะ
ครับฉะนั้นจะไม่แสดงออกหลังโกรธนี่จะเป็นการแผ่เมตตาไปก็แสดงไม่ได้โกรธจริงไม่ใช่โทสะก็ควบคุมโทสะอยู่
ก็มันก็มาชั่วคราวมันจะแล้วพวกมึงมาหากูเลยมึงมาคุยแต่กูก็ไม่นานเดี๋ยวมึงก็กลับไป
ครับ
ก็คือกันนั่นแหละ
ครับครับ
มึงชื่ออะไร
สุทธิชัยครับ
สุทธิชัยเนี่ยไอ้นี่เหรอ
สุภาพครับ
ไอ้สุภาพ
ครับ
ครับ ครับ
ก็ดีเดี๋ยวมาคุยเล่นกับกูก็มีบรรลุรอกันเนาะ
ดีครับ ครับ ครับเพราะว่าไม่จะได้มา
ครับผมกลับแล้วฮะ
มึงเสด็จมาได้ก็มาเนี่ยนายเนี่ย
ครับ
ไอ้นี่อายุกี่ปีแล้ว
สี่สิบเจ็ดครับ
โอ้ยรุ่นลูกกูดอกนี้
ลูกๆลูก
ไอ้นี่ล่ะ
ๆสี่เก้าสี่เก้าลูก
โอ้ยนี่ก็รุ่นลูก